พี่แจ๊ดพี่ตั๊กพี่บอล
ก่อนที่เพิ่งมา ไม่เสียบัตรเข้าแต่ดูฟรีแน่นอนน้อง
หนูติดเป้ง
ติดตาม น่าจะเมา
อะไรนะหน้านะ
น่าจะเมา
เขาละมึง หนูติดตามพวกพี่ชอบพวกพี่ทุกคนเลย ดูตลอด โดยเฉพาะพี่แจ๊ด พี่แจ๊ดขา
ครับ
วันนี้พี่แจ๊ดเอาเมียมาไหมคะ
อะไรนะครับ
พี่แจ๊ดเอาเมียมาไหมคะ
อ๋อเพิ่งเอาจากโนโวเทลปทุมมาเมื่อกี้จริงๆครับ
หมายถึงว่าเอามาเที่ยวด้วยไหม
อ๋อไม่รู้
เออ พี่แจ๊ดขา
ครับ
พี่แจ๊ดรู้ตัวไหมคะพี่แจ๊ดไม่ใช่ผู้ชายหล่อ
รู้ครับ
แต่พี่เท่
ขอบคุณครับ
smart
ขอบคุณครับ
ดูดี
ขอบคุณครับ
แต่กูไม่ชอบ
ใครสวย
ไม่ ไม่ต้องมองหาวันนี้หนูไม่ได้มาค่ะ
สัตว์คิดล่วงหน้าซะด้วย
สงสัยฝากฝากเคาน์เตอร์ไว้
เคาน์เตอร์
พี่แจ๊ดขา
ครับ
ได้ข่าวว่าพี่แจ๊ดเป็นคนเอาเพื่อนเอาฝูง
ใช่ครับ
เอาพี่เอาน้อง
ถูกเลย
เอาลูกเอาหลาน
น่าจะใช่
อยากจะทราบว่าลูกกับหลานใครเอาดีกว่ากันคะ
อ๋อ น่าจะหลานเพราะมันนอนเร็ว
พี่แจ๊ดขา
ครับ
เลิกแล้วไปไหนต่อไหมคะ
อ๋อไม่ได้ไปครับ
จะรังเกียจไหม หนูใฝ่ ใฝ่ฝันมานานแล้ว อยากจะมีอะไรกับพี่
เฮ้ย
หนูจะรอพี่อยู่หลังร้านหนูแต่งตัวจำง่ายๆใส่เสื้อสีชมพู กางเกงสีเหลืองถุงเท้าสีบานเย็นรองเท้าสีแดง
อีเหี้ยนี่คนหรือโรตีสายไหมนี่สัตว์
แต่งตัวเป็นคนบ้าเลยเหรอ
อย่าลืมมารับหนูนะครับพี่แจ๊ด
จัดให้ครับ
รักจากใจจริงกระเทยสะพานใหม่
อืมไอสัตว์นี่กูกลับบ้านนี่กระเจียวเหลือมึงชิบหาย
แล้วพี่ตั๊ก พี่ตั๊กบริบูรณ์ขา
ขา
ขอโทษนะคะหมึกหมด
ไอ้เหี้ยแม่งใจดำ มึงหมดมึงต้องแดกกุ้งกับแดกปลาสิวะ
พัง
มุกเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะครับผม birthday โต๊ะพี่โทนโต๊ะไหนครับ birthday ให้กับโต๊ะพี่โทนด้วย
ครับผมพี่โทนะฮะ
birthday กับพี่โทน
ครับผมพี่แฮกคิดถึงมากเลยตอนนี้
สุขสันต์วันเกิดพี่โทนครับผม
ครับผม
Happy birthday คุณโทนหน่อย
Birthday Happy birthday
ให้พี่มีรักให้พี่มีสุข ทุกข์นั้นอย่าได้แผ่ผ่านสิ่งที่เลวร้ายให้มันพ้นผ่าน ขอให้อายุมันขวัญยืน Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แม้จะนอนหลับขอให้รับเงินหมื่นตื่นขอให้เงินแสนมากมี ให้พี่แรงเยอะให้พี่ happy ปี้ปี้ปี้ทั้งวัน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดพี่โทน ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสันต์วันเกิดครับผม เวทฟอร์โลเฟียวบอย